Saman_TechForYou สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆที่มีปัญหา remote control พวกทีวีเครื่องเสียงนะครับหรืออะไรต่างๆรีโมทแอร์นะหากวันใดวันหนึ่งกดไม่ติดกดแล้วสั่งงานไม่ได้กดแล้วไม่ทำงานหรือบางปุ่มกดแล้วสั่งงานไม่ได้นะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีตรวจเช็คซ่อมนะครับแล้วก็วิธีดูแลรักษาให้รีโมทของเราอยู่กับเราไปนานๆนะ ถ้าเราตรวจเช็คซ่อมเองได้เนี่ยก็จะช่วยให้เราประหยัดเงินนะครับดีกว่าไปซื้อใหม่หลายร้อยบาทเลยทีเดียวหรือรีโมทบางเครื่องนะครับอย่างเช่นพวกแอร์หรือเครื่องเสียงที่รุ่นเก่าๆอาจจะหาซื้อใหม่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาเขาไว้ให้อยู่กับเรานานๆเดี๋ยวผมแนะนำนะครับแนะนำวิธีการตรวจเช็คซ่อมเบื้องต้น สำหรับบางท่านก็อาจจะไม่ใช่ช่างก็จะสามารถทำด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอตรงหน้าท่านนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มรีโมทต่างๆที่มีใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะมีรีโมทนะครับมีอยู่หลายแบบก่อนจะซ่อมเรามาทำความรู้จักกับการทำงานก่อนหลักการทำงานก่อนนะไม่ใช่ว่าจะซ่อมอย่างเดียวก็รู้การทำงานของเขาก่อนก็ได้นะเพื่อเราจะได้รู้ว่าเขาทำงานกันยังไง เบื้องต้นเนี่ยรีโมทนะครับพื้นฐานของรีโมทเนี่ยจะใช้ระบบแสงอินฟราเรดนะเป็นแสงที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับต้องมองด้วยกล้องที่สามารถมองเห็นแสงตัวนี้ได้ แล้วก็รีโมทแบบคลื่นวิทยุนะ Radio Frequency ตัวนี้จะส่งคลื่นวิทยุนะครับระดับหลายร้อยเมกจนถึงระดับกิกะเฮิรตซ์เลยนะครับอันนี้ก็จะมีอีกจำพวกหนึ่งของรีโมทนะ รีโมทอินฟราเรดนะครับมีอะไรบ้างก็ที่เราใช้กับทีวีเครื่องเสียงแอร์นะครับตามบ้านเรานะ ซึ่งจะมีตัวปล่อยสัญญาณคลื่นอินฟราเรดนะครับคล้ายๆหลอด แอล อี ดี นะครับ ประมาณนี้ จะเหมือนหลอด แอล อี ดี เลยนะครับแต่ลักษณะเขาจะออกตัวใสๆนะ แบบนี้นะครับ เขาก็จะส่งนะ ส่งคลื่นความถี่พาหะนะครับหรือว่า carrier นะครับ ผสมกับสัญญาณดิจิตอลส่งออกไปพร้อมกับความถี่ carrier นะครับ ความถี่ carrier คืออะไรความถี่พาหะ ถ้าตามมาตรฐานก็จะอยู่ระหว่างสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบกิโลเฮิรตซ์นะผสมคลื่นออกไป modulate ออกไปนะครับ ส่งไปหาตัวรับ ตัวรับก็อาจจะอยู่ที่เครื่องนะครับทีวีเครื่องเสียงหรือแอร์ตัวแอร์นี่นี่คือตัวรับนะครับ ตัวส่งคลื่นแสงออกไปพร้อมกับรหัสข้อมูลนะครับตัวนี้คือตัวรับเขาก็จะถอดรหัสออกมาแล้วก็แปลงค่าข้อมูลที่รับได้รับเนี่ย ออกมาเป็นคำสั่งจะให้สั่งทำงานอะไรนะตามรูปแบบที่ผู้เขียนโปรแกรมได้ออกแบบไว้นะครับ ตัวนี้จะใช้ระบบส่งแบบคลื่น อาร์ เอฟ นะ Radio Frequency นะครับ ไม่ใช่ Infrared นะ จะไม่มีตัวปล่อยแสงออกมานะครับจะส่งคลื่นความถี่วิทยุออกไป สั่งงานที่ตัวรับนะภาครับสัญญาณที่อยู่ที่ตัวเครื่องทีวีนะ ตัวนี้ก็เป็นรีโมทแบบคลื่นความถี่วิทยุนะส่วนมากจะเห็นใช้อยู่กับพวกรีโมทรถยนต์นะ ที่เราห้อยเป็นพวงๆนี่แหละครับเนี่ย จะมีล็อกรถเห็นไหมเมื่อเรากดก็จะมีสัญญาณหลอด แอล อี ดี ติด อันนี้ก็ทำให้เรารู้ง่ายว่าเสียไม่เสียนะถ้ากดติดหลอด แอล อี ดี ติดก็แสดงว่าไม่เสียนะ บางรุ่นก็มีเสานะสามารถยึดเสาตรงนี้ได้ บางรุ่นก็ไม่มีเสานะครับส่วนมากพบเห็นอย่างนี้ก็พวกปิดเปิดประตูบ้านนะ ประตูบ้านอัตโนมัติเนี่ย ความถี่ก็จะมีหลายแบบนะครับ หลายแบบคือยังไงตั้งแต่สามร้อยเมกะเฮิรตซ์ ไปถึงยันห้าร้อยเมกะเฮิรตซ์นะ ก็จะมีสี่ร้อยสามสิบสามเมกะเฮิรตซ์รีโมทพวกนี้ก็จะมีแบตเตอรี่นะมีแบตเตอรี่ภายในนะครับ อย่างเช่นรีโมทพวกรถยนต์นะรีโมทสไตล์แบบนี้นะครับ เขาก็จะใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นี่นะสิบสองโวลต์เขาก็จะมีเบอร์ของเขาอยู่ รหัสของเขาก็จะเป็นนี่นะครับ ยี่สิบเจ็ด เอ นะ ประมาณนี้คือแรงดันสิบสองโวลต์นะครับนะเป็นรุ่น ยี่สิบเจ็ด เอ เอฟ เนี่ยอย่างเงี้ยสิบสองโวลต์ ก็จะแบตเตอรี่เขาก็จะอยู่ภายใน ส่วนรีโมทพวกเป็นแบนเล็กๆอย่างเงี้ยอ่ะพวกควบคุมอะไรต่างๆพวกหลอด แอล อี ดี อะไรต่างๆเนี่ยอ่ะเนี่ย ก็จะใช้พวกถาดกระดุมนะครับ พวก ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะสองศูนย์สามสองนะครับ สองศูนย์สองห้า ก็จะแบนกว่านี้นะเป็นถ่านแบตเตอรี่สามโวลต์นะครับ เขาก็จะบอกอยู่ว่าแบตเตอรี่สามโวลต์นะเป็นลิเธียมแบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่นะครับ พวกนี้น่าจะเป็น alkaline นะเป็น alkaline แบตเตอรี่ สิบสองโวลต์ อันนี้รหัส ยี่สิบเจ็ด เอ นะครับ ตัวอ้วนตัวผอมก็แล้วแต่เบอร์นะครับต้องเราต้องใส่ให้ถูกต้องอันนี้ อันนี้แนะนำถ่านถ่านไปก่อนถ่านแบตเตอรี่ก่อน ก็จะมีตัวใหญ่ขึ้นมาก็ สอง เอ นะครับ เอ เอ สองตัวอันนี้ก็ สอง เอ แล้วก็เล็กเล็กลงไปเล็กไปแล้วก็จะมี สาม เอ นะครับ เอ สามตัวนะก็จะมีแบบ alkaline alkaline นะครับแล้วก็ไปแบบธรรมดา ทีนี้มาดูการตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนว่าเราจะรู้ได้ยังไงแต่ถ้าเป็นรีโมทพวกวิทยุเนี่ยพวกรถยนต์เนี่ยเขาจะมีแสง แอล อี ดี นะ ติดเมื่อเรากดปุ่มต่างๆก็ทำให้เรารู้ว่ารีโมทสามารถใช้ในงานได้นะครับ ส่วน รีโมทที่เป็นแสงอินฟราเรดเนี่ย ใช้นี่แหละครับใช้กล้องมือถือเราเนี่ย เนี่ยสามารถมองให้เห็นนะครับ ใช้เลนส์กล้องนี่แหละเป็นตัวตรวจตัวตรวจจับคลื่นแสงอินฟราเรดได้นะครับเมื่อเรากดนะครับเราก็จะมองเห็นแสงออกขาวๆนะ เมื่อมองผ่านทะลุ กล้องของโทรศัพท์มือถือนะครับมือถือทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ทำให้สามารถเช็คได้ตลอดเวลาเลยนะครับกดก็จะได้เห็นแสงนะเห็นไหมครับจะมีแสงขาวๆเมื่อเรากดออกมานะนั่นแหละเป็น เป็นคลื่น carrier แล้วก็สัญญาณดิจิตอลผสมมาด้วยกันนะครับส่งออกมานะ นี่ก็ทำให้รู้แล้วว่าปุ่มไหนใช้ได้นะ รีโมทตัวไหนใช้ได้ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ย มามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถเช็คปุ่มได้ว่าเออปุ่มไหนใช้ได้ปุ่มไหนถ้าใช้ไม่ได้ก็กดจะไม่มีแสงออกมาแล้วจะไม่มีแสงสีขาวออกมาหรอก อย่างเช่นตัวนี้นะผมกด จะไม่มีแสงออกมานะครับเห็นไหมครับไม่มีแสงออกมาเลย เพราะว่าเขา ใช้คลื่นวิทยุ นะในการส่งรหัสออกไป เหมือนตัวนี้ แต่ตัวนี้อาจจะไม่มีเสาเขาอาจจะมีเสาในบอร์ดของเขานะครับบอร์ดภายในของเขา ส่วนตัวนี้อาจจะ มีเสาก็ได้ไม่มีเสาก็ได้ถ้ามีเสาก็สามารถส่งได้ไกลนะเนี่ยมีเสาก็ส่งได้ไกลส่งสัญญาณไปได้ไกลนะครับ พวกนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเมื่อเรากดก็จะมีแสง แสงขาวๆปล่อยออกมานะ เห็นไหมครับนี่ ในพวกรีโมทพวกนี้คือใช้พลังงานต่ำนะ ก็ใช้แบตเตอรี่ถ่านกระดุมนี่ก็ใช้ได้นานนะครับ พวกนี้ก็ใช้คู่กับตัวนี้ นะแสงอินฟราเรดเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แสงอินฟราเรดออกมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย แสงอินฟราเรดออกมาแล้วก็ แต่เครื่องยังไม่ทำงานทีวีไม่ทำงานแอร์ไม่ทำงานอะไรก็ไม่ทำงานก็ ก็ดูตรวจดูแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่แรงดันต่ำหรือเปล่านะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ลองเปลี่ยนใหม่แบตเตอรี่เนี่ยนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนทุกหกเดือนนะหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับอย่าปล่อยไว้นานๆนะ โดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่เป็น alkaline นะครับเนี่ยแบตเตอรี่ที่เป็น alkaline เนี่ย alkaline นี้กำลังงานสูงจริงนะครับจ่ายกระแสไฟฟ้าได้สูงจริงแต่ว่าอายุการใช้งานสั้นนะครับ นะเก็บไว้ได้ไม่นานถ้าหมดอายุการใช้งานเมื่อไหร่นี่ครับเขาจะเริ่มบวมนะเริ่มบวมบวมเริ่มเปื่อยออกมาแล้วก็จะมีน้ำยาพวกสารอะไร ทะลุออกมาไหลออกมาเยิ้มนะครับ เยิ้มตรงรังถ่าน อย่างนี้เยิ้มตรงรังถ่านนี้ จะมีขี้เกลือเต็มเลยนะครับขี้เกลือก็จะไหลเข้าไปในแผ่นวงจรบอร์ดข้างในนะครับกัดลายแผ่นวงจรลายปริ้นวงจรนี้เสียหายทำให้รีโมทพังผมเจอมาหลายตัวแล้วนะครับ เพราะว่า ไปใช้ถ่าน alkaline ที่จริงผมไม่แนะนำให้ใช้ถ่าน alkaline นะในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ถ่าน alkaline สำหรับรีโมทนะ ถึงเขาจะจ่ายกำลังจ่ายกระแสกระแสไฟฟ้าได้สูงก็จริงแต่ว่า เขามีน้ำยาค่อนข้าง นี่แหละคือเขาบวมได้ง่ายนะมีขี้เกลือได้ง่าย แนะนำให้ใช้ตัวธรรมดาอย่างนี้ดีกว่านะ ถูกกว่ากันด้วย เพราะว่ารีโมทเขาไม่ได้กินกำลังงานไฟฟ้าสูงขนาดนั้นหรอกครับ เนี่ยแค่นี้ก็ใช้ได้เป็นปีแล้วเนี่ยนะครับถ่านดำๆเนี่ย ส่วนอัลคาไลน์ไปใช้กับพวกของเล่นมากกว่าหรือใช้อะไรที่แบบต้องการกระแสไฟฟ้าสูงพวกใช้แฟลชอะไรเงี้ยนะ ถ่านตัวดำๆนี่นะที่ผมเจอมาจะไม่เห็นน้ำยาเยิ้มนะจะไม่บวมนะ แต่ส่วนมากจะเกิดสนิมนะครับเกิดสนิมตรงขั้วเขานะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผม ไม่แนะนำให้ใช้ถ่านอัลคาไลน์กับพวก remote control นะครับ ถ้าใช้ก็แนะนำให้ให้ให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนบ่อยนะครับ อย่าทิ้งไว้เป็นปีสองปี พอมาเปิด รังถ่านออกมานะ พอเปิดรังถ่านออกมาโอ้โหเยิ้มเลยขี้เกลือเยิ้มเลยนะครับ ถ่านบวมเยิ้มเลยเห็นไหมเนี่ยขี้เกลือนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ขี้เกลือเกิดจากถ่านเนี่ยถ่านอัลคาไลน์เนี่ย เป็นคราบขี้เกลือ แล้วก็ทำให้ไหลเข้าไปในแผ่นวงจรกัดวงจรเสียหายทำให้สปริงนะสปริงรังถ่านเนี่ยก็ เกิดสนิมทะลุ บอร์ดเสียหายพวกคาร์บอนข้างในพัง ทิ้งไปเลยซ่อมไม่ได้เลยนะครับ นี่ต้องระวัง นะ อันนี้คือแนะนำการดูแลรักษานะครับ ทีนี้ เดี๋ยวถ้า นะถ้ากดไม่ติดเราจะรู้ได้ไงนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูสักตัว อันนี้ติดเห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือเปล่านะ ท่านดูคลิปแล้วจะเห็นแสงไหมเอา มองผ่านกล้องมือถืออีกตัวนะครับเห็นไหม แสงออกใช่ไหม แล้วตัวนี้นะครับ ผมใส่ถ่าน เห็นไหม ออกใช่ไหมครับ เนี่ย บางทีออกบางทีไม่ออก นะ บางทีก็ไม่ออกนะครับ เห็นไหมไม่ออกเห็นไหม เห็นไหมครับผมกดไม่ออกแล้วเมื่อกี้ออกใช่ไหมออกขาวๆเพราะอะไรนะครับ อันนี้ สำหรับไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยกดไม่ออกเลย ไม่มีแสงสีขาวออกมาเลยนะครับ เพราะอะไรเหรอนี่ครับ การปล่อยให้ถ่าน ปล่อยให้ถ่านอะไรล่ะเก็บไว้นานๆหลายปีเป็นปีสองปีไม่เปลี่ยนถ่านสักทีใช้จนลืมนะครับเนี่ยจน ถ่านขึ้นสนิมดำๆอย่างนี้นะ พอขึ้นสนิมปุ๊บก็ลามลามไปหาตัว หน้าสัมผัสของ ขั้วของถ่านเห็นไหมเห็นไหมครับขึ้นสนิมเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอเราเอาถ่านมาใส่ก็ติดสนิมนะครับ เกิดความต้านทานระหว่างขั้วก็แบตเตอรี่ก็ไม่จ่ายเข้าวง วงจรบอร์ดภายในของเขาก็รีโมทก็ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็หานะหาอะไรก็ได้มาขูดออกมาขูดสนิมออกมาทำความสะอาดสนิมออกนะครับ ท่านจะใช้อะไรก็ได้นะ นะ ใช้ก็ได้ทำนะขูดออกใช้ปลายคัตเตอร์ก็ได้นะครับขูดออกทำความสะอาดให้เห็นให้เห็นเหล็กอะนะ ขูดขูดออกนะครับ ขูดขูดออกแล้วพวกนี้ก็ หาถ้า ถ้าตามบ้านก็ใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับที่ออกถือเป็นแอลกอฮอล์นะพวกแอลกอฮอล์ล้างแผลต่างๆที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับอย่าใช้ทินเนอร์นะ ถ้าทินเนอร์เขาจะกัดพลาสติก หรือว่ากัดลายคาร์บอนข้างในนะครับอย่าอย่าใช้ ก็มาทำความสะอาดนะใช้แปรงเก่าๆหรือใช้ cotton bud นะ จุ่มแอลกอฮอล์จุ่มน้ำยาล้างเล็บ ใช้คัตเตอร์กรีดกรีดกรีดนี่เห็นไหมครับให้เห็นให้เห็นแผ่นเหล็กอย่างเงี้ย ก็คือเอาสนิมออกนะครับ ทำทุกขั้วนะ ที่ที่ว่าขึ้นสนิมเนี่ยทำทุกอัน ไม่ใช้แอลกอฮอล์อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ฉีด ทำความสะอาดออก เพราะแอลกอฮอล์เขาระเหยง่ายๆนะครับแห้งแป๊บเดียวนะ ไม่เกิดความชื้นค้างในแผ่นวงจรบอร์ดข้างใน นะนี่ก็สาดไปหน่อยนึงนะครับถ้าจะให้ดีนะครับใช้พวก Contact Cleaner หรือว่า ดับเบิลยู ดี สี่สิบ หรือเปล่าน้ำยา ดับเบิลยู สี่สิบ ที่ป๋องสีน้ำเงินน่ะ ที่สามารถเคลือบป้องกันสนิมได้นะ ถ้าเราทำความสะอาดเฉยๆเนี่ย สนิมก็อาจจะเกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าสนิมไม่โดนออกไปเนี่ยก็ยังตกค้างอยู่เขาจะขึ้นมาอีกเหมือนเดิมสนิมนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวป้องกันสนิมก็คือพวกน้ำยาน้ำยาเคลือบพวก ดับเบิลยู ดี หรือน้ำยากำจัดสนิมนะครับ นะเอามาเอา cotton bud นะ จุ่มน้ำยานั้นก็ค่อยมาป้ายตรงนี้หน่อยไม่ให้ไม่ให้สนิมขึ้นมาอีกนะครับ แต่ทีนี้ก็ลองลองใส่ถ่านดูนะ จะกดดู เห็นไหมครับ มองผ่านกล้องตัวนี้ เห็นไหมติดแล้วเห็นไหมครับ แสงสีขาวโผล่แล้ว เห็นไหมครับตัวติดแล้ว เห็นแสงสีขาวแล้ว นะครับ ก็ใช้ได้ก็คือขั้วขั้วถ่านนะขั้วถ่านนี้สนิมขึ้นนะ ทำให้แบตเตอรี่ ไม่จ่ายไฟให้วงจรบอร์ดภายในนะครับ ก็เกิดจากถ่านเป็นสนิมหรือว่าขี้ขี้เกลือถ่านหมดอายุนะถ่านหมดอายุแล้วเกิดขี้เกลืออย่างนี้ ขี้เกลือก็ใช้แอลกอฮอล์หรือใช้น้ำยาล้างเล็บเหมือนกันนะครับใช้แปรงใช้ cotton bud ทำความสะอาดเอาขี้เกลือออกให้หมดเพราะว่าขี้เกลือนี่เขา กัดนะครับกัดลายวงจรกัดแผ่นกัดทุกอย่างเลยนะครับ ทำให้บอร์ดเสียหายได้นะ แล้วทีนี้ถ้าถ้าถ่าน นะถ้าถ่านยังปกติเหรอครับอย่างนี้ ไม่เกิดสนิมเลยนะแต่ว่าจะกดไม่ติดทีนี้เราก็ต้องถึงขั้นต้องรื้อนะต้องถอด ถอดข้างในมาทำความสะอาด มาทำความสะอาดปุ่มแล้วก็พวก หน้าสัมผัสคาร์บอนข้างในนะครับ ส่วนวิธีถอดนะครับ บางบางบางอันนะรีโมทบางตัวนะครับก็จะมีสกรูเล็กๆนะสกรูแฉกเล็กๆตรงระหว่างรางถ่านเนี่ย ก็สังเกตดูดีกันนะครับถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็แสดงว่าเขามีบล็อกข้างๆแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็แค่งัดข้างๆออก บิดตัวรีโมทนิดนึงนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนนะ แบนเล็กๆนะครับ แง้ม แง้มสักจุดนะครับที่ว่าง้างได้ ระวังหักนะครับระวังตัวล็อกเขาหักนะนะครับจะมีเสียงดังกรอบนะครับ ซึ่งเขาจะมีมีเดือยล็อกเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่นะครับ เราก็แหย่เข้าไปตรงเดือยล็อกเนี่ย งัดมานิดนึงนะครับเขาจะล็อกล็อกเป็นช่วงนะ เนี่ยเขาจะล็อกเป็นช่วงเป็นช่วง แล้วก็ง้างออกมาอย่างนี้เองนะครับ นะอันนี้ก็คือเนี่ย ที่ว่าหน้าสัมผัสคาร์บอนนะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนสื่อนำไฟฟ้าอยู่นะเนี่ย ตรงปุ่มเนี่ยตรงปุ่มนะ แล้วเขาก็จะมีคริสตัลความถี่อยู่เนี่ยตัวความถี่ carrier นะ เป็นความถี่ที่ว่าผลิตอย่างนี้แล้วก็ส่ง ส่งกับสัญญาณดิจิตอลออกไปเป็นรหัสนะ ถ้าขั้วถ่านนะขั้วถ่านไม่ ไม่สกปรกนะครับสนิมไม่ขึ้นนะ ขั้วถ่านยังใช้ได้งานได้ดีแต่กดไม่ติดกดสั่งงานไม่ได้ ก็เป็นไปได้ปัญหาอาจจะเกิดจากความชื้นนะครับ ความชื้นอะไร น้ำครับ เวลาเราไปล้างมือล้างอะไรมาแล้วมาจับรีโมทเลย น้ำก็เข้าไปในนี้นะ น้ำก็จะเข้ามาในนี้นะครับ เข้ามาในช่องช่องว่างเขาเนี่ยช่องนี้แหละ เข้ามาแล้วก็เกิดเป็นไอน้ำจับตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ เป็นเป็นจะมีสารคาร์บอนอยู่ตรงดำๆสีดำๆเนี่ยนะ เมื่อเรากดตัวเนี่ยก็จะมาทำให้สัมผัสกันนะครับทำให้ขั้วขั้วของคาร์บอนไดทองแดงเนี่ยสัมผัสกัน เมื่อความชื้นเกิดขึ้นมานะครับ จับตรงตามนี้ ทุกปุ่มนี่แทบจะเกิดการรั่วไหลของวงจร เหมือนเรากดปุ่มพร้อมกันได้หลายปุ่มนะครับทำให้ตัวเครื่องไม่สามารถรับคำสั่งได้ เครื่องก็ทำงานปกติ ทีนี้เราก็ต้องทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเอาไล่ความชื้นออกไป วิธีทำความสะอาดคืออะไรนะ ก็นี่ครับ ให้ใช้คัตเติ้ลบัดนะเช็ด เช็ดไล่ได้ความชื้นได้น้ำออกไป ทุกปุ่ม ที่คิดว่ามีความชื้นนะแล้วก็ไปเป่าให้แห้งนะถ้าไม่แน่ใจก็ใช้ยางลบอีกทีทำอย่างนี้ เช็ดนิดหนึ่งไม่ต้องกดแรงกดเบาๆสกปรกออกไป ถ้าถ้ามีแบบลักษณะเหมือนขี้สนิมหรือว่าคราบดำๆนะครับคราบอะไรก็แล้วแต่นะนี่เช็ดออกไปนิดนึงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ที่ว่าปุ่มบางบางปุ่มที่ว่าใช้งานไม่ได้อะเวลาเรากดนะก็ทำอย่างนี้นะต้องถอดถอดแกะเครื่องมาทำอย่างนี้ ตรงปุ่มที่ว่ากดไม่ติด ก็ใช้ยางลบถูๆนิดนึงอย่าถูแรงนะครับ ถูเบาๆอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ถูทุกปุ่มเลย ใช้ยางลบถูคราบออกไปนะเพราะว่าเขามีความชื้นจับตามนี้ ถูไปอย่างนี้ ถูเบาๆมือไม่ต้องกดกดพอประมาณนะครับ กดพอมีมีคราบออกมันก็จะเกิดคราบดำๆอยู่ ไม่ต้องถูแรงมากเดี๋ยวคาร์บอนเขาจะหลุดออกไปนะครับ กดเบาๆกดเบาๆก็ออกแล้วนะ ทีนี้ก็ใช้คัตเติ้ลบัดทำความสะอาดเช็ดความชื้นออกไป เช็ดคราบน้ำไอน้ำออกไปนะครับ ก็ไปเป่าให้แห้ง ใช้พัดลมเป่าให้แห้ง หรือมีไดร์เป่าผมนะไดร์เป่าผมเป่าไดไดร์ความร้อนอ่ะเป่าผมอ่ะก็เป่าห่างนิดนึง แค่นี้เองนะครับ นี่ไงที่ว่าตัวตัวส่งเห็นไหม ก็จะเหมือนดอท แอล อี ดี ใสๆนี่เหมือนกัน ตัวรับก็เป็นตัวนี้ สำหรับคลื่นอินฟราเรดนะครับ ครับจากนั้นก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะก็เนี่ยขั้นตอนบาดเช็ดทำความสะอาดตามร่องรูตรงนี้นะครับ ที่ว่าจะมีไอ้น้ำไปเป่าให้แห้ง หรือไปตากแดดไว้ก็ได้แล้วแต่ ก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมก็ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ยางปุ่มกดนี้ก่อน ใส่ถูกด้าน แล้วก็วางลงไปตามล็อกของเขา จากนั้นก็ประกอบกลับคืนไป กดเข้าให้ล็อก ประกอบคืนกลับไปนะครับ ระวังระวังเรื่องใส่ถ่านนะครับต้องใส่ให้ถูกขั้วนะเขาก็บอกอยู่แล้วนะมีสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่อยู่แล้วคือมีหัวนนๆออกมาคือด้านหัวนนอย่างนี้นะครับ ก็ทดสอบโดยใช้เนี่ยใช้กล้องมือถือเหมือนเดิมที่ผมว่าเห็นไหม ก็สามารถปล่อยแสงสีขาวขึ้นอินฟราเรดออกมาได้แล้วนะครับ การตรวจเช็คซ่อมง่ายๆไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถทำได้นะ พวกนี้ก็เหมือนกันเขาก็เป็นปุ่มกดเหมือนกันนั่นแหละนะเป็นคาร์บอนเหมือนกันเราก็สามารถทำความสะอาดได้เหมือนกันแกะมาทำความสะอาดได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเป็นคลื่นว่าอินฟราเรดหรอก นะ แต่ถ้าทุกอย่างปกติแล้วส่องแสงได้แล้วนะถ่านก็เปลี่ยนได้แล้วนะ ก็ยัง ไม่ทำงานนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวรับนะ พวกตัวรับเนี่ยตัวรับที่ตัวเครื่องนะครับทีวีเครื่องเสียงก็อาจจะเสียก็ได้นะอันนั้นต้องส่งเครื่องไปให้ช่างซ่อมแล้วนะครับ ซึ่งบางทีถ้าเราทำความสะอาดเช็คอะไรแล้วก็นะหลอดก็ยังไม่ติดนะกดก็ยังไม่มีแสงออกมาก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าจะมีตัวคริสตัลนะครับตัวตัวกำเนิดความถี่ที่ผมทำให้ที่ชี้ให้ดูเห็นไหมสี่ห้าห้าเนี่ยก็อาจจะเสียก็ได้นะครับ บางทีกดติดดอดดอดติดอยู่นะแต่ว่าสั่งงานไม่ได้ ตัวนั้นความถี่ผลิตอาจจะผิดพลาดไปแล้วนะครับ ผลิตความถี่คลาดเคลื่อนไปแล้วก็จะรหัสไม่ตรงกันก็ไม่สามารถถอดรหัสได้นะไม่สามารถ decoder ออกมาได้นะครับ ก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนตัวคริสตัลตัวนั้น มีขายตามร้านขายอะไรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับตัวคริสตัลตัวนั้น ก็ลองเปลี่ยนตัวนั้นดูนะอันนี้คือการซ่อมแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นช่างหน่อยก็สามารถเปลี่ยนคริสตัลเองได้เองนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นช่างก็สามารถทำความสะอาดเอานะ โอเคครับการตรวจเช็คซ่อมนะหลักการทำงานของรีโมทก็มีประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะ ทำให้เพื่อนทุกคนนะประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อรีโมทตัวใหม่แล้วก็ดูแลบำรุงรักษารีโมทให้อยู่กับเรานานๆนะครับ ครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ